มาลองดูแบบฝึกหัดบทที่ 83 กันดีกว่า เขาบอกให้ใช้อ่า แปดสิบสามจุดหนึ่ง นะครับ ให้ใช้ a little หรือ a few เนาะ ข้อหนึ่งครับ Have you got any money? คุณมีเงินไหมแล้วอีกคนก็ตอบว่า yes, a little มีประมาณหนึ่งนะครับ ข้อสองครับ Have you got any envelopes นะ คุณมีจดหมายไหม มีแบบซองจดหมายไหม Yes ซองจดหมายนับได้ เพราะฉะนั้นใช้เป็น a few ครับ Yes, a few ข้อสามครับ Do you want sugar in your coffee? คุณต้องการน้ำตาลในกาแฟของคุณไหมกาเอ่อน้ำตาลนับได้ไหมครับ นับเป็นเม็ดไหม ไม่ครับ เพราะฉะนั้น yes, a little please เนาะข้อสี่ครับ Did you take any photographs when you were on holiday? คุณได้ถ่ายรูปไหมตอนคุณอยู่ในช่วงวันหยุด Yes ถ่ายใช้ถ่ายรูป รูปภาพ นับได้ใช่ไหม นับได้เป็น a few ครับ ข้อ ห้า ครับ Does your friend speak English? เพื่อนของคุณเนี่ยพูดภาษาอังกฤษไหม Yes ภาษานับได้ไหมครับ ไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นใช้ a little หกครับ Are there any factories in this town? มีโรงงานไหมในเมืองนี้ Yes มีโรงงานนับได้ไหมครับ นับได้ใช้ a few ครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค ทีนี้แบบ สามจุดสอง ครับ เขาให้ใช้ a little หรือ a few แล้วก็คำพวกต่อไปนี้นะ โอเค ข้อ หนึ่ง ครับ Last night I wrote a few letters to my family and friends. เมื่อคืนนี้ฉันเขียนจดหมายไปประมาณหนึ่งนะ to my family and friends ก็คือไปหาครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆของฉัน ข้อ สอง ครับ Can I have จุดๆ in my coffee please? ผมขอจุดๆในกาแฟของผมหน่อยได้ไหม อะไรครับ milk milk นับได้ไหมครับ milk เป็นนม นับไม่ได้เพราะฉะนั้นใช้ a little milk นะครับ ข้อ สาม ครับ When did Julia go away? Julia ไปข้างนอกหรือไปเที่ยวเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่นะ อันนี้เป็น past simple tense ถูกไหมเป็นการถามว่าไปตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับจุดๆ ago ที่แล้วต้องเป็นอะไรครับ A few days ago เมื่อไม่กี่วันก่อนที่แล้วนะครับ ข้อ สี่ ครับ Do you speak any foreign languages? คุณพูดภาษาต่างประเทศบ้างไหม I can speak ผมสามารถพูดภาษา a little Russian ครับ ภาษานับไม่ได้ต้องใช้เป็น a little Russian ข้อห้าครับ Are you going out alone? คุณจะออกไปข้างนอกคนเดียวเหรอ ไม่ No I'm going with ผมออกไปกับอ่าผมออกไปกับเพื่อนๆนะครับ a few friends นะครับ เพื่อนนับได้ฉะนั้นไป a few friends หกครับ Have you ever been to Rome? คุณเคยไปโรมไหม คุณเคยไปโรมไหม Yes อะไรครับ A few times a few times times ในที่นี้แปลว่าครั้งนะครับ ครั้งนับได้เนาะเป็นหนึ่งครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองหนึ่งครั้งสองครั้งนั้นใช้ few ครับ time ที่เติม s นะครับ ถ้าครั้งเดียว one time ไม่ต้องเติม s แต่ถ้า two times เมื่อไหร่เติม s นะครับ two times นะข้อเจ็ดครับ There wasn't much furniture in the room. เอ่อไม่ค่อยมีเฟอร์นิเจอร์มากหรอกในห้อง Just a table มีแค่โต๊ะกับ a few chairs ครับ เก้าอี้บางตัว เก้าอี้นิดหน่อยนะ กับเก้าอี้ประมาณหนึ่งข้อแปดครับ I'm going out for a walk. ผมออกไปข้างนอกไปเดินซะหน่อย I need จุดจุด fresh I need a little fresh air ครับ Air เป็นอากาศเนาะ อากาศที่มันสดชื่นที่มัน fresh เนาะสักหน่อยนะ ก็เลยใช้กับ a little แปดสามจุดสามครับ เติมประโยคให้สมบูรณ์โดยใช้ very little กับ very few นะเราจะใช้ very little very few นะครับ มี coffee hotels mistakes mistakes แปลว่าข้อผิดพลาดนะครับ people ผู้คน rain time work โอเค ข้อหนึ่งครับ Your English is very good. ภาษาอังกฤษของคุณนั้นดีมากเลย You make very few mistakes. คุณสร้างข้อผิดพลาดน้อยมากนะครับ โอเค ข้อหนึ่งอ่าข้อสองครับ I drink จุดจุด I don't like it. I drink อะไรครับ มีอะไรให้ดื่มได้บ้างข้างบน I drink a little coffee อ่า very เนาะ very little coffee. I drink very little coffee.
ข้อ สาม ครับ The weather here is very dry in summer. สภาพอากาศที่เนี่ยมันแห้งมากเลยในช่วงฤดูร้อน There is มีอะไรครับ very little rain นะครับ มีฝนน้อยมากๆ ข้อ สี่ ครับ It's difficult to find a place to stay in this town. มันยากมากที่จะหาสถานที่ให้อยู่อาศัยในเมืองนี้นะครับ There are very few hotels ครับ คือมีโรงแรมน้อยมากนะ ข้อ ห้า ครับ We must hurry. พวกเราต้องรีบ We've got พวกเรามีเวลาน้อยมากครับ very little time เวลานับไม่ได้นะครับ ก็เลยใช้เป็น little แต่ถ้าครั้งใช้เป็น few นะเพราะครั้งนับได้ ข้อ เจ็ด ครับ some อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ ข้อ หก ครับ The town is very quiet at night. เมืองเนี่ยมันเงียบมากตอนกลางคืนนะ จุดจุดจุด go out. Very few people go out ครับ ข้อ เจ็ด ครับ Some people in the office are very lazy. ผู้คนบางส่วนในออฟฟิศเนี่ยขี้เกียจมากนะ They do very little work ครับ อ้าวทำไม work งานมันถึงใช้เป็น little เนาะเพราะงานนับไม่ได้ คือเป็นเรื่องของงานอะงาน งานใช้แบบนับแบบงานหนึ่ง งานสองงานสามไม่ได้ ถ้าเป็นโปรเจกต์อะโอเคนับได้ แต่ถ้าเป็นงานทำงานอะไรเงี้ยนับไม่ได้นะครับ ก็เลยใช้เป็น little เนาะโอเค ดูต่อเลยดีกว่านะครับเอ่อแปดสามจุดสี่ครับ เขาบอกให้เติม little little a few แล้วก็ few นะครับ โอเค ข้อหนึ่งครับ There was little food in the fridge. It was nearly empty. มีอาหารน้อยมากในตู้เย็น มันเกือบจะว่างเปล่านะจำได้ไหม ถ้ามี a a little a few เป็นเชิงแบบอ่ะมีประมาณหนึ่งมีนิดหน่อย แต่ถ้าไม่มี a คือน้อยมากนะครับ คือแบบเป็นเชิงลบไปเลย ข้อ สอง ครับ When did Sarah go out? Sarah ออกไปตอนไหน ออกไปเมื่อไหร่นะจุดจุด minutes ago นาทีที่แล้ว กี่นาทีที่แล้วประมาณหนึ่งอ่าไม่กี่นาทีก่อนก็คือ a few minutes ago นะครับ ข้อสามครับ I can't decide now ผมไม่สามารถตัดสินใจได้ตอนนี้ I need จุดๆ time to think about it. I need อะไรครับ time ที่นี้คือเวลาถูกไหมเวลานับได้ไหม ไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นเป็น I need a little time to think about it ข้อสี่ครับ There was จุดๆ traffic, so we arrived earlier than we expected. มีจุดๆการจราจรเนาะ เพราะฉะนั้นพวกเราจึงมาเร็วกว่าที่กำหนด expected expect แปลว่าคาดการณ์หรือคาดคะเนนะครับ หรือคาดหวังนะ ก็คือมาเร็วกว่าที่คาดหวัง แสดงว่าการจราจรติดขัดไหม ไม่ติดขัด เพราะฉะนั้นใช้เป็นอะไรครับ There was little traffic ครับ เพราะว่าการจราจรนับไม่ได้นะครับ รถติดนับไม่ได้ นับเป็น หนึ่ง สอง สาม อะไรอย่างนี้ไม่ได้นะครับ รถติดก็คือรถติดนะครับ รถโล่งก็คือรถโล่งนะครับ โอเค ข้อ ห้า ครับ The bus service isn't very good at night ก็คือการบริการในทางรถทางสาธารณะเนี่ย มันไม่ค่อยดีนะตอนกลางคืน There are มีจุดๆ buses after nine o'clock เราจะเห็นไหมครับว่ามันมีเครื่องหมายขีดถูกไหม การใส่เครื่องหมายขีดในประโยคอย่างเงี้ยครับ สมมติพูดประโยคนึงจบ แล้วไม่ใส่ full stop แต่ใช้เครื่องหมายขีดแทน ประโยคหลังเครื่องหมายขีดอ่ะจะเป็นตัวขยายประโยคหน้า หมายถึงยังไงเขาบอกว่าช่วงอาการบริการรถสาธารณะเนี่ยไม่ค่อยดีตอนกลางคืนนะ พอขีดปุ๊บคือการขยายละ เป็นการขยายคำข้างหน้าก็คือมีจุดๆ buses after nine o'clock. There are few buses อ่า There are few buses after nine o'clock ก็คือมีรถเมล์น้อยมาก มีรถสาธารณะน้อยมาก หลัง เก้าโมงก็คือหลังประมาณสามทุ่มนะครับ Would you like some soup? คุณต้องการซุปซะหน่อยไหม Yes, a little, please. ก็ข้อ เจ็ด ครับ I'd like to practice my English more. ผมต้องการที่จะฝึกภาษาอังกฤษผมมากกว่านี้นะ Practice ในที่นี้แปลว่าฝึกนะครับ But I have to do the opportunity แต่ผมมี little นะครับ ก็คือโอกาสน้อยนะครับ opportunity โอกาสนับไม่ได้ ฉะนั้นใช้เป็น little ครับ แปดสามจุดห้า ครับ ประโยคต่อไปนี้ถูกหรือผิด แก้ประโยคตามความเหมาะสมนะครับ ถ้าโอเคก็โอเคนะข้อหนึ่งครับ We are going away for few days next week. For a few days ครับ ก็คือเราไปเที่ยว for a few days ก็คือประมาณประมาณนึงนะครับ ประมาณไม่กี่วันนะข้อสองครับ Everybody needs little luck. Everybody needs ทุกคนต้องมี หรือทุกคนต้องการ a little luck ครับ ก็คือต้องการโชคนิดหน่อยนะครับ ข้อ สาม ครับ I can't talk to you now. ผมไม่สามารถบอกคุณได้ตอนนี้นะ ผมไม่สามารถคุยกับคุณได้ตอนนี้ I've got few things to do. ผมมีหลายอย่างต้องผมมีบางอย่างที่ต้องทำ I've got a few things to do ครับ เห็นไหมถ้ามันใส่ s ได้ แสดงว่ามันนับได้นะครับ โอเค ข้อ สี่ ครับ I eat very little meal eat very little meat นะครับ ผมทานเนื้อน้อยมาก I don't like it very much. ผมไม่ค่อยชอบมัน อันนี้โอเคครับ เพราะว่าไปในทางแบบ negative ไงว่าแบบ กินน้อยมากนะครับ ข้อ ห้า ครับ Excuse me โทษนะครับ Can I ask you few questions? Can I ask you a few questions ครับ Questions ข้อ หก ครับ There were little people on the bus. It was nearly empty. มีผู้คนน้อยมากบนรถบัส มันเกือบจะว่างเปล่าเลย แสดงว่าน้อยมากถูกไหม เพราะฉะนั้นไม่ต้องใส่ a อันนี้โอเคแล้วครับ เอ้ย ไม่ใช่ดิ There were few นะครับ เพราะว่า little มันใช้สำหรับสิ่งที่นับไม่ได้นะ ผู้คนนับได้นะ เพราะฉะนั้นใช้ few ครับ โอเค ประมาณนี้ครับ บท แปดสิบสาม เห็นไหม ไม่ยากถ้าเราเข้าใจนะครับป่ะ ทุกคนเก่งมาก